ผมไปเจออันหนึ่งที่ดังมากในโซเชียลนั่นก็คือถาดผัดไอติม เฮ้ยได้นะเฮ้ยได้โอ้โหลองกินได้ไหม
คนทำ
ใครที่อยากได้ถาดไอติมสำเร็จรูปอันนี้พิมพ์มาว่า พร้อมกดไลค์กดแชร์ สวัสดีครับวันนี้อยู่กับผมเจนะฮะแล้วก็ Eat Around เวอร์ชันเจสำหรับ EP ติดเล่น <laughs> ใครได้ยินชื่อนี้เป็น EP แรกไม่ต้องงงเป็น EP ที่เราจะหาอะไรมาทำการเกี่ยวกับอาหารนี่แหละวันนี้ผมไปเจออันหนึ่งที่ดังมากในโซเชียลนั่นก็คือถาดผัดไอติมนี่แล้วเขาเขียนว่าราคาเริ่มต้นที่200กว่าบาทเท่านั้นผมเลยอดใจไม่ไหวที่จะสั่งมาแล้วมาลองมาเรามาดูกันนี่ผมสั่งมาจาก Shopee นะฮะก็บอกกันตรงๆเลยนี่คือแพ็กเกจแม่งดีมากเว้ยคือแบบว่าแค่ดูกล่องอะก็รู้สึกว่า200กว่าบาทแม่งก็คุ้มแล้วนะเปิดมาโอ้โหภาษาจีนล้วนเลยว่ะ <laughs> วิเขาทำได้ขนาดนี้เลยเหรออันนี้คือสมูทตี้เลยนะนี่เป็นไอศครีม อันนี้อารมณ์เป็นแบบเหมือนเค้กไอศครีมอะถ้าทำได้ขนาดนี้นี่ผมว่าเครื่องเดียวนี้เราเปิดร้านเบเกอรี่ได้ร้านไอติมได้เลยเนี่ย ข้างในให้มาเป็นอันนี้คือเสียมไอ้อันนี้เขาเรียกนะที่แงะสีอะ แต่มันเหมือนในที่แงะสีเว้ย <laughs> เขาให้ไม้ผัดไอติมมา2อันนะฮะ วัสดุค่อนข้างดีเลย work อะนี่2อันนี่ฮะเป็นตัวถาดซีลมาดีมากนะไซส์มันจะแบบประมาณ2นิ้วความหนามันนะข้างล่างมันเหมือนเป็นเครื่องอะทุกคนเหมือนเป็นเครื่องเก็บความเย็นหรือมีอะไรสักอย่างอยู่นะให้เดา ถาดก็หน้ากว้างกว้างอยู่เลยประมาณสมุดเล่มหนึ่งตรงนี้ก็เขียนภาษาจีนว่าเย็นมากๆแล้วก็ให้ดาวตัวเองอีก5ดาว
ให้ดาวตัวเอง
เฮ้ยคุณอย่ามาว่าของของผมดิ ซึ่งนี่ฮะเขาเขียนมาละเอียดมากอ่านไม่ออกอ่านไม่ออก <laughs> แต่เรามีเทคนิคง่ายๆถ้าใครซื้อของในพวก Shopee หรือ Lazada หรืออะไรก็แล้วแต่นะเราต้องใช้ Google Translate ช่วยครับทุกคนโดยการกดไปที่ Google Translate แล้วกดที่กล่องนี่มันจะเริ่มสแกนแล้วเดี๋ยวเรากดสแกนเข้าไปเห็นไหมมันเปลี่ยนแล้วเดี๋ยวเราจะถ่ายรูปตรงนี้มาได้แล้ว วิธีทำ
ชื่อของชิ้นส่วนผลิตภัณฑ์คือชุดที่สองของพลั่วน้ำแข็งทอด X2
งั้น <laughs> เดี๋ยววันนี้เรายังไม่ได้ทำให้ดูเดี๋ยวเรากลับมาใหม่เดี๋ยวเราคัดแล้วเดี๋ยวกลับมาใหม่ทำให้ดูแต่เราขอเอาวันนี้ไปแช่ก่อนวันนี้วันพุธจ้ะเจอกันวันศุกร์แม่งเลยแบบ24ชั่วโมงแล้วก็อีก6ชั่วโมง
คุณจะบอกทำไมนะคิด
<laughs> เอาเหรอ
เขาไม่รู้หรอก
นั่นแหละเดี๋ยวเราจะเอาตัวถาดไอติมเนี่ยไปแช่กันเดี๋ยวเรามาดูกันไปตามมา เราต้องแช่ในฟรีซนะฮะเดี๋ยวเราปรับให้มันเย็นสุดเลยอยู่ที่ coldest ต้องพลิกเข้าอย่างนี้ถูกป่ะ และห้ามให้มีเศษอาหาร แบบนี้ โอเค
อยากออกกล้องไง
มาปิด <laughs> โอเคครับเดี๋ยวเราแช่ฟรีซเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเรารอทั้งหมด12ชั่วโมงเดี๋ยวมาถ่ายใหม่กัน เรามาทำไอติมดูว่าทำได้ไหมไป เดี๋ยวเราจะเปิดไปพร้อมกันนะครับ ดูนี่ผมติดป้ายไว้ด้วยนะว่าห้ามหยิบของถ่ายโอ้ยทุกคนดูข้างล่างไอ้นี่นี่พี่มันแข็งอะเห็นปะแม่งเป็นรอยเลยอะเย็นมากตอนนี้นะเดี๋ยวแกะนี่ออกก่อน ฝากไว้นี่ฝากไปเถอะ
มึงเอาไปทิ้ง
นะเดี๋ยวค่อยทิ้งไป <laughs> ไปก่อนเดี๋ยวค่อยทิ้ง ตื่นเต้นว่ะแม่งเป็นไอแข็งหมดเลยแล้วคือขอบที่จับพลาสติกเนี่ยเย็นมากเดี๋ยวเราเริ่มทำกันเลยพี่เอารถอะไรมีรถเก๋งรถสิบล้อรถบัสรถ <laughs> มาเร็วรถอะไรก่อนอื่นนะฮะวิธีทำคือลงผมเห็นเขารีวิวอ่ะมันจะลงนมก่อน ทำไมสีมันยังดูไม่ค่อยมาวะ เฮ้ยได้พี่บอมได้นะได้นะได้นะเฮ้ยได้โอ้โห นี่เป็นแผ่นยูแผ่นยู แล้วก็ปาดใช่ไหม เฮ้ยได้อยู่นะพูดเป็นเล่นเดี๋ยวเราลงบราวนี่เลย กูว่ามันเริ่มมีกลิ่นแล้วเริ่มไม่ใช่แล้วหรือต้องลงนมเพิ่ม ลงน้ำไอศครีมเพิ่ม สูอายว่าบ้านบ่ใช่เนี่ย งัดขึ้นแล้วก็ลงวะเพื่อให้เป็นไส้ติ่ม texture เหมือนแบบน้ำปั่น
สับเครื่องแล้วก็ปาดเหมือนเวลามึงเท
มันต้องปาดใช่ไหมเดี๋ยวรอก่อน มันจะม้วนได้รู้สึกได้
เนี่ยมึงไม่เคยดูเขาทำ <laughs> ตอนมึงไปซื้อ
เวลาเขาม้วนอ่ะ
โอ้ย ผมรู้แล้วอันนี้ถือว่าซ้อมอันหนึ่งนี่เฮ้ยเฮ้ยมา ดู อันนี้ดูอันนี้อันนี้ได้ผมรู้สึกได้
อยากให้แคบเลย
ฟูดช็อต
อือหือ
เป็นไงนี่พีคเอ้ยอันนี้ดาบแรกดาบแรกดาบแรกกูขอลองกินได้ไหม
คนทำ
นมเย็นนมเย็น
รสชาติไม่มีอะไรหรอก
ดาบสอง อันนี้แบบปาดมา ลงตัวกระทะครับ
48 ชั่วโมงได้กระทะเดียวมั้งสงสัย
ไม่ใช่สิมันต้องคงจะต้องทิ้งให้มันเย็นสักนิดหนึ่ง ถ้ารู้ว่ามันจะผ่านเดียวนานกันนะ อ่ะผมว่า work รอบนี้ทุกคน work เราม้วนสายนี้แล้วกันเนาะจะได้เป็น3บล็อก4บล็อกพอดี อ่ะกล้องจับอ่ะผมว่า work รอบนี้ทุกคน work ทุกคน work มันไม่ม้วนมันไม่ม้วนแต่มันเป็นนะมันแข็งนะนายขอลองอีกอัน อันเนี้ยน้ำแข็งใสแล้วนะ <laughs> คืออันนี้เหมาะกับอันนี้เลยไม่ได้เหมาะทำเป็นอาชีพอะเหมาะกับให้ลูกเล่นเหมาะกับให้ลูกเล่น <laughs> แบบเอาไอติมผัดมาแล้วก็ผัดให้ลูกเล่นนี่ฮะไอติมผัด take สอง
ยังเด็กท่าโชว์ไอ้สัตว์
อ่ะ ขอลองชิมหน่อยว่ะ
รสสตรอเบอรี่
รสสตรอเบอรี่ <laughs> เพราะเป็นนมสตรอเบอรี่ เอาใหม่รอบนี้เราเอาแบบวัตถุดิบลงพร้อมนมและปาดมันก็จะได้เป็นแข็งแล้วก็มีวัตถุดิบด้วยลองใหม่
ขอนมแบบ two-tone ได้ไหม
เอากี่รอบ
ฮะ
ขอนมแบบ two-tone ได้ไหม
two-tone แล้วก็มีวัตถุดิบด้วยจะลง M&M ก่อนเลย
ยังไงวะ จำไม่ได้ กูก็จำไม่ได้
<laughs> เคยเห็นที่ร้านปะที่ร้านแล้วไม่เห็นที่ร้านเขาจะแบบว่าเอาวัตถุดิบลงแล้วต่ออันเนี้ยต่อไม่ได้อันเนี้ยต่อไม่ได้ <laughs> เอาลงไปทำไมวะ
ไม่มัน
โคตรรวยวิธี3เนี่ยคือเป็นเทค3เราจะ บดคิดแคนให้หมดตามด้วยนมลงและปาดมันจะทำให้เป็นไอติมและมีไส้เริ่มกล้วยหน่อย ซื้อมาแล้วเดี๋ยวไม่ได้ทำอ่ะลงวัตถุดิบพร้อมแล้วเราจะทำเหมือนร้านอะ จากนั้นลงนมคนทางบ้านบอกขอ two-tone ปาดก่อนปาด
มึงปาดแล้วก็ผสมกันดิวะ
ปาด <laughs> ปาด two-tone two-tone เอาจริงปะนอกจาก two-tone แล้วกล้วยมาก กล้วยคือไม่เอาแล้วอะ
มึงอย่าโทษกูให้โทษมึง
<laughs> น้องๆหนูน้องๆหนู น้องๆหนูที่ดูอยู่นะคือบอกเลยว่าเครื่องนี้ราคา240 บาทเนี่ยผมว่าแพงผมว่าแพง <laughs> ผมว่าแพงแล้วตอนแรกอาจจะไม่แพงหรอก แต่นี้แบบมีไส้เทคสามเพราะเมื่อกี้เราแบบไส้ลงทีหลังอันแรกไปแล้วแล้วก็แบบนมเปล่าๆไปแล้วอันนี้คือไส้ไปผัดแล้วก็ไอติมลงนะ3แบบเมื่อกี้เราเอาออกมาใช่ป่ะเราถ่ายประมาณ20 นาทีถ่านเริ่มใช้ไม่ได้ละ
ลงไปแช่
ต้อง
อีก2 ชั่วโมง
เอาไม่ใช่อีก2 วัน นี่ขนาดห้องเราเปิดแอร์ด้วยนะคือถ้าใครเอาไปทำที่บ้านอะทำพัดลมอย่างเงี้ยหรืออะไรเงี้ยผมว่าแม่งไวกว่านี้เอาจริงนะ
แนะนำให้ทำในช่องฟิต
เนี่ยใช่ <laughs> ใช่คือถ้าใครเอาไปทำอ่ะแนะนำให้ทำในช่องฟิตจะไวกว่าเยอะเลย อันนี้คือเย็นสุดในตอนนี้จะเป็นแบบนี้ ว้าว ว้าวไหมล่ะ มีเนี่ยเหมือนจะได้อันนี้คือเย็นสุดแล้วนะของตอนนี้เฮ้ยพอได้นี่พอได้พอได้แล้วเนี่ยพอได้แล้วพอได้แล้วอ่ะพอได้แล้ว <laughs> นี่คือผลงานจากถาดไอติมผัดราคาเริ่มต้น200 กว่าบาท ไหนๆก็มาแล้วกินหน่อยก็ได้ฮะ กินเองยังเขินเอง <laughs> จริงเลย ต้องบอกก่อนว่าก่อนเราจะมาผัดเนี่ยเราคาดหวังกับไอติมผัดไว้เยอะมากจะมาแบบเฉาะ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 งัดขึ้นงัดขึ้นงัดขึ้นแต่บอกเอาเข้าจริงอ่ะ งานประณีตกลายเป็นงานประณีตเฉย <laughs> ต้องมาแบบคอยเกลี่ยอย่างเงี้ยจะเกลี่ยแบบนี้ไม่ได้ด้วยนะเกลี่ยแรงอ่ะความเย็นมันไม่ได้เย็นขนาดที่แบบนมมันติดไปเลยอ่ะมันเลยต้องค่อยเกลี่ยเพื่อแบบว่าให้น้ำมันทั่วแล้วเดี๋ยวมันความเย็นมันจะค่อยๆเย็นใช่ป่ะแล้วมันก็จะค่อยๆแข็งเองเว้ยซึ่งอันเนี้ยเหมาะกับการฝึกสมาธิลูกให้ลูกเล่นเนี่ยฝึกสมาธิในการเกลี่ยน้ำเกลี่ยนมให้เป็นไอติมเนี่ยผมว่า work วัยรุ่นซื้อมาผัดเองอ่ะเอาลูกหงุดหงิดนะเอาลูกหงุดหงิดเลย
แค่รอ12 ชั่วโมงกูก็ไม่รอแล้ว
เอาลูกหงุดหงิดเราเอาถาดที่บ้านอ่ะถาดพวกถาดสแตนเลสไปแช่เย็น12 ชั่วโมงแล้วมาผัดพี่ว่าได้ feel นี้ปะ
ข้างใน
หรือเราจะลื้อ
มันไม่มีนี่เว้ย มันต้องงัดตรงนี้
โอเคงั้นเดี๋ยวขอเวลา5 นาทีไปหาไขควงก่อน เพื่อไม่ให้ทุกคนเป็นการเสียเวลาในการดูคลิปนี้เราเลยจะรีวิวต่อเป็นการแงะเครื่องให้ดูข้างในหน่อยว่าเฮ้ยเดี๋ยวใครซื้อมาโดนย้อมแมวไงคือแบบเฮ้ยมึงทำไม่ได้หรือเปล่ามาดูกันข้างใน คอมเมนต์กันเข้ามาว่าคลิปนี้พิมพ์ว่าคลิปนี้สนุกมากเดี๋ยวเราสุ่มแจกถาดไอติมนี่แหละ <laughs> โอเคไหม
เดี๋ยวก็เสร็จแล้วเนี่ยใกล้เสร็จแล้วใกล้ปิดรายการแล้ว
มาแล้วนะฮะเมื่อกี้เราไขน็อตครบแล้วตอนนี้ผมตื่นตาตื่นใจกับมันมากเราจะดูไปพร้อมกันว่าข้างใต้มันมีอะไรแต่ถ้าเปิดมาแบบว่า
เป็นน้ำแข็งบดอยู่ข้างใน
เงินสด2 ล้านวอน
มึงจีนไม่ได้เหรอจะวอนได้ไง
หยวน พาม
เป็นอะไร
อะไรอ่ะ
แป้งมันอ่ะ
แป้งเหรอมันคือแป้ง มันเหมือนเจลทำความเย็นเฉยๆทุกคนเห็นข้างในแล้วมันก็ประมาณนี้แหละจริงๆมันจะเอาไว้ดูเป็นวิจารณญาณในการรับชมแล้วกันว่าเราจะไปซื้อหรือไม่ซื้อแต่สำหรับผมแล้วอะถ้าเป็นผู้ใหญ่ซื้อมามันผัดได้แป๊บเดียวเว้ยมันไม่ได้ขนาดนั้นนะแต่ถ้าเป็นเด็กซื้อมาแบบว่าให้ลูกแบบว่ามาผัดเล่นอะไรอย่างเงี้ยเด็กที่ชอบกินไอติมอะมีเยอะหลายคนชอบซื้อมาได้เดี๋ยวผมเก็บแล้วทุกอย่างยังเหมือนเดิมเจลก็ยังใช้ได้นะแค่มีนิ้วผมล้วงไปนิดหน่อยก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้หน่อยนะแล้วก็ใครที่อยากได้ถาดไอติมสำเร็จรูปอันนี้เดี๋ยวผมต่อน็อตเดี๋ยวส่งไปให้พิมพ์มาว่าคลิปนี้สนุกมาก พร้อมกดไลค์กดแชร์บ๊ายบายไปแล้วสำหรับ Eat Around EP ติดเล่นเจอกันใหม่ถ้าเขาไม่ว่าให้ผมทำต่อนะ <laughs> บ๊ายบาย EP หน้านะครับ เฮ้ยคลิปนี้ดีต้องมีคนพิมพ์ว่าสนุกมากต่อคืนแม่งอีก ฝากทุกคนไปคอมเมนต์ใต้เสี่ยวมี่ด้วยปิดไฟซะแล้ว กลับบ้านกันหมดแล้ว ไม่ฟังกูแล้ว
ร้านไหนดี ร้านไหนเด็ด ใครสายกินอย่างพวกเราต้องห้ามพลาด
กับ channel ที่มีแต่ความอร่อย Starvingtime เรื่องกินเรื่องใหญ่
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe พวกเราด้วยนะคะ